กอดแล้ว บ่อยากจากกันเลยพี่ปอง ถอดล่ากันพี่น้องจักมือใดยามใดสิได้พ้อกัน
มา ไปลูกไป เอ อ
จักมือใดพี่ปองสิมีโอกาสได้พ้อกันอีก
มีมันต้องมี
แต่ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นถ่าอยู่รถเนาะเฮาก็
อืมจ้า
บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยถือว่า ถ้าบุญมาวาสนาส่งคือเพิ่นเฮาอาจสิได้พ้อกันอีกเนาะพี่ปองเนาะไว้โอกาสหน้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ถือว่าพวกหนูก็ดีใจหลายที่ได้มาพ้อตัวจริงกับพี่ปอง
อืม อืม จ้า
เพราะว่าเคยคุยแต่ทางโทรศัพท์วันนี้มาสัมผัสตัวจริงเพิ่นก็ใจดีพี่น้องเอ้ย
อืม <laughs>
<laughs> เป็นผู้มีพระคุณของน้องมีเนาะที่ว่าช่วยเหลือน้องมีมานี่ก็
อืม จ้า
สุดนี้ได้จักมื้อเลยลูก
สองมื้อนี่ <laughs> นุ่งแต่ว่านนี่บุ
มันบ่เน่าบ่ล่ะบ่ลูก
เขาคือเก่า
โอ้แม่ตู้เพิ่นสอนละ แม่ตู้สอนอันขึ้นบันไดเลื่อนได้จ้ะ สอนขึ้นได้กะมันก็ เบิดเป็นพันผู้แน่น้องมวยเนาะ ใส่ล่ะได้หยังแน่ เออตัวนี้เครื่องที่ อืม มีเสื้อมีหยัง พอได้ อ่ะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ฮอดบขสมุกดาหารเนาะทั้งพี่ปองเพิ่นก็พาพวกเฮาไปเที่ยวหลายแห่งหลายที่อยู่พี่น้องแต่สบุญก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะอ่ะสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะตอนนี้เฮาก็เพิ่นมาส่งเฮาอยู่บขสสบุญก็สิได้พาน้องๆเพิ่นกลับเนาะก่อนสิกลับเฮาก็สิมาอ่าอำลาพาจากทั้งพี่ปองเพิ่นอ่ะสบายดีอีกรอบนึงเด้อพี่ปองเนาะ อ่ะบักล่ะจับกล้องลูก อ่ามื้อนี้ก็ โอ้บ่อยากจากกันเด้พี่ปองเนาะได้มาพ้อกันดนๆเทื่อนึง
เออ
เป็นจังได๋อีหล่ะหน้าซีดหน้าล้าตาตาย ได้พี่ปองขออนุญาตได้เลย
อืม
อ่ะมื้อนี้ก็ ถือว่ามีความสุขอยู่พี่ปองเลย อ่า ถือว่าเป็นจังได๋อีหล่ะเมื่อยบ่ลูกหน้าล้า
เมื่อยเสร็จแล้วเบิ่งหน้าแต่ละคนหน้าลาหมดแล้วไหมเออ
อยากนอนในช่วงนั้นไปแปลงโทรศัพท์ก็ได้แล้วแต่สิเมื่อก็ยังบ่ได้สากแบตอยู่ตอนนี้เนาะ
อืม อืม
อ่าหนูก็มันก็ค่ำแล้วพี่ปองเพิ่นก็ฟ้าวจังไดหนูก็ต้องขอบคุณพี่ปองหลายๆเด้อสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง
จ้า จ้า จ้าจ้าเป็นหยังดีใจดีใจดีใจ
อ่าถ้าบ่มีพี่ปอง หนูขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่ปองมื้อนี้จักสละเสียเวลาเพื่อหนูจัก
อืม จ้า
เบิดมื้อจนค่ำเลยเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพี่ก็ดีใจ
แต่ว่า หนูก็ดีใจหลายขอบคุณหลายๆเด้อพี่ปองเด้อเนาะ
จ้าจ้า
กอดแล้ว บ่อยากจากกันเลยพี่ปอง
อืม
ถอดล่ากันพี่น้องจักมือใดยามใดสิได้พ้อกัน
มา ไปลูกไป เออ
จักมือใดพี่ปองสิมีโอกาสได้พ้อกันอีก
มีมันต้องมี
แต่ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นถ่าอยู่รถเนาะเฮาก็
อืมจ้า
บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยถือว่า ถ้าบุญมาวาสนาส่งคือเพิ่นเฮาอาจสิได้พ้อกันอีกเนาะพี่ปองเนาะไว้โอกาสหน้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ถือว่าพวกหนูก็ดีใจหลายที่ได้มาพ้อตัวจริงกับพี่ปอง
อืม อืม จ้า
เพราะว่าเคยคุยแต่ทางโทรศัพท์วันนี้มาสัมผัสตัวจริงเพิ่นก็ใจดีพี่น้องเอ้ย
อืม <laughs>
<laughs> เป็นผู้มีพระคุณของน้องเมย์เนาะที่ว่าช่วยเหลือน้องเมย์มานี่ก็นับ
อืม จ้า
แสนแสนหลักแสนไปกลัวๆพู้นแหละ
อืม
แต่เฮาก็จำได้แต่ว่าแสนขึ้นไปเนาะพี่ปองเนาะถือว่าสุดยอดเพิ่นก็ซอยน้องเมย์มาหลายเติบอยู่อ่าส่วนน้องไม้ อยากมานอนน้ำเอื้อยก็มา
อืม
บ่มีไผว่าเด้อล่ะเด้อ
อืมมาลูก
เออนั่นล่ะ มื้อนี้ก็มีแต่เฮาสิขอตัวกลับเพราะว่าทั้งพี่ปองทั้งอันลูกชายเพิ่นก็รอท่าอยู่เนาะพี่ปองเนาะ
อืม จ้าแม่
ขอบคุณเด้อพี่ปองเด้
จ้าจ้าขอบคุณคือกันเดี๋ยวพอกันใหม่
อทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ จ้า
จ้าค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะอีหล่ะ จ้าสบายดีจ้าพี่ปองอ่ะเดินทางปลอดภัยเด้อทางพี่ปองกัน
จ้าคือกันเด้อคือกันเด้อ
จ้าจ้าจ้าอ่ะบ๊ายบาย
ไปเด้อลูกฝากก่อนน้องเมย์นะเด้อ
จ้า
แล้วจะไปแกงข้าวใหม่ครับแม่
จ้าจ้าพี่ปองนะ พี่ปองเพิ่นก็ฟ้าวพี่น้องเฮาก็สิไปซื้ออัน ปี้รถกัน อ่าเดี๋ยวถ่ายอยู่นี่เด้อไปซื้อปี้รถกันเด้อ อ่าโอเค หรือว่าสิเข้าไปนำกันเลยบ่ ไปซะ เข้าไปซื้อปี้รถก่อนพี่น้อง อ่า ฮะ นี่ไปคืนตาด้านคนห้าสิบบาท ก็กำลังรอขึ้นรถเบิ่งปี้เฮียเด้อล่ะ ใส่ จะได้กลับบ้านเฮาแล้วดีใจบ่ พักกันนอนอยู่ในรถได้แม่เขาส่องโทรศัพท์ เนี่ยมาแล้วป้าป้าขึ้นรถ มาเร็วลูกมาเร็ว ขึ้นรถ ตอนนี้กำลังสิขึ้นรถเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นกำลังเอาเครื่องขึ้น อ้าผู้คนหลายดิ
น้องเน้งมาดิ
เอาเครื่องเอาของเบิดแล้วลูกเด้อ
น้องเน้ง
อ่าอย่าปะของของเฮา ตอนนี้ก็ คนหลายหลายพี่น้องเอ้ย
น้องเน้งไปใช้เลยน้องเน้งมาอุ้มลูกขึ้นก่อนไว้แม่บอก
น้อย โอ้เพิ่นเอา ตอนนี้ก็อยู่ด่านมุกดาหารพี่น้องเอ้ย ค่ำเลย โอ้เครื่องของ หลายหลายนะ คนหลายเลย มีแต่ฝรั่ง
หน้าที่ต้องเมารถเมล์คันต่างหากให้เขาเมือง
แม่น
เอา เอา มีบทดีเต็มเบิดแหละ
เออ
เออ
ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านเด้อพี่น้องเด้อนะ นี่เด้ โรงแรมที่เฮานอนเมื่อคืนนี่เนาะอันนี้แหละพี่น้องโรงแรม กลับบ้านก่อนเนาะไว้มีโอกาสหน้าจังสิมาใหม่ เฮาก็ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันเนาะตอนนี้ก็กำลังออกจากบขสมุ่งหน้าเข้าไปสู่ อ่าขัวมิตรภาพพี่น้องเนาะสบุญก็กลับค่ำแล้ว อ่า กำลังเดินทางเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ มุ่งหน้าเข้าสู่เมืองสวรรค์เฮาเนาะ อ่าตอนนี้
สิไปไว้อยู่ว่าเมื่อเที่ยลูกก็สิไปเมื่อ
อ่าเดี๋ยวจังพ้อกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยตอนนี้ฮอดด่าน อ่า ด่านไทยแล้วมุกดาหารเนาะ เฮาสิลงเซ็นหนังสือก่อนพี่น้องเอ้ย ฮอดท่าด่านแล้วสบุญกะไทยให้เบิ่งได้ส่ำนี้พี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็สิลงอัน แจ้งเนาะแจ้งเอกสารหรือว่าแจ้งหนังสือนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันค่ำเนาะสบุญก็สิได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งส่ำนี้ก่อนแล้วก็เมื่อต่อกันอยู่ พู้นแหละอยู่ฝั่งสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อ น้องเอ้ยตอนนี้ก็ มาฮอดบอกขอบใจเด้อ หมู่เฮาพากันนั่งสามล้อมาพี่น้องเพื่อรถเมล์เพิ่นสิมา รออีกเป็นชั่วโมง เพราะว่าเพิ่นยังกลับไปเอาอันคนอยู่นั่นอีกพี่น้องป้าฝากรถไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยโอ้มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะ เป็นไงลูก ฮะ
อ่าลองเบิ่งภายใน
เป็นจังได
ภายนอกโอเค
ฮ่าเมื่อยปะ เอาเอาหับของด้วยลูกไม้ไว้ ไปไปนั่งพักก่อนเดี๋ยวไปหากินข้าวกินน้ำลูก
คือบ่เอาเครื่องไว้
เอาเครื่องไว้ในพุ่นแล้ว
เอาไว้หลังได้
เออกระเป๋าเสือนี่ไว้ก็ได้ลูกบัดอืมบ่มีไผเอาดอกเนาะอะมาฮอดแล้วอีหยังเอ้ย เอากระแจมาอยู่บ่ล่ะ อืมมามาฮอดแล้วพี่น้องน้องๆเพิ่นก็ จะได้เมื่อยบ่ล่ะ ฮะเมื่อยบ่
ร้านเค้กมานั่ง
ฮะ เอาสายสากแบตออกมาเด้อเดี๋ยวสิไปหาสากแบตก่อนจังหน่อย
เอาเองนะ
เอาธงมาให้แม่ เอาธงมาให้แม่ธงลายน่ะพายให้แม่เนี่ยมวย
เดี๋ยวอ่ะ
ไปอยู่ไสห้านกระเปียกพาน้องเพิ่นไปหากินก่อนจังเมื่อพี่น้องเอ้ย
สบายเลยเนาะ
เออเอาเบิดแล้วแหละ
เอาขอเขานำก่อน
กับตัวที่แม่ซื้อมาอันนี้ค่ะ
เออ
แม่นขาวๆนั่นแม่นแม่น เป็นจังไดโอเคบ่เมื่อยบ่ ให้พี่น้องเดี๋ยวน้องอยู่เฮือนอีกเนาะอาจจะได้กะหากินข้าวกินน้ำก่อนจังพ้อกันใหม่พี่น้องเดี๋ยวจังถามน้องใหม่โอเคบายไปไปกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยมาฮอดอ่าฝั่งสวรรณเขตแล้วมาถึงบขสแล้ว ให้น้องเพิ่นพากันหากินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้แหละ กินข้าวอิ่มแล้วจังสิเมื่อเนาะ อ่ารถเฮาก็ฝากไว้ตั้งแต่มื้อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ยอาจจะได้มื้อนี้สบุญกาดีใจหลายพี่น้องเนาะ อ่าทางพี่ปองเพิ่นก็โอ้ยถือว่า อ่าสุดยอดเลยสบุญกับแบบ ทางพี่เพิ่นก็ฟ้าวกลับนะพี่น้อง อ่าทางพี่เพิ่นก็ฟ้าวกลับ ทางสบุญก็ค้ำทางเนาะเพราะว่าสบุญไปซ่อมโทรศัพท์นั่นก็เลยอ่า ทางสบุญก็ฟ้าวซ่อมโทรศัพท์แล้วก็ฟ้าวกลับยามมันค่ำทางเมื่อพี่น้องเพราะว่าเสาสบุญฝากรถกำหนดสองมื้อเนาะ นี่ก็มาฮอดแล้วพี่น้องจังใดสบุญก็ขอบบุญขอบคุณทางพี่ปองเด้อทุกสิ่งทุกอย่างเนาะที่เพิ่นอ่าดูแลหรือว่า take care เป็นอย่างดีเนาะเข้าไปขับไปทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยถือว่าสุดยอดเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าพุ่นแหละหรือว่า เมื่อส่งน้องๆเพิ่นสะก่อนมานี่หลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มเนาะสิมาส่งน้องๆเพิ่นก่อนบัดนี้ ไปบัดนี้
เอานี่
คอยครับเด้อบักหล่าเด้อใส่ได้เสืองามบ่ของไผนะ
โอ้ย
โอ้อิ่มบ่
<laughs>
อีโดยสบายดีโดย
หึ ไป หาสิเมื่อส่งน้องๆเพิ่นพี่น้องคอยครับเด้อบักหล่าเด้อ
โดย
ออกไงเด้วันนี้ครับมาจากทางครับ
ฮะ
หมอมาจากทาง
พี่ได้ลูกออกพี่
โอ้ยรอดบ่นอกวันนี้
เด้นี่นี่นี่มีทางออกนี่นี่เด้
หืม เออไป
นี่
พี่พี่พี่ทางออกพี่เห็นบ่
นี่ทางออก
พี่ทางออกพี่ลูกพี่
คนหัว
ฮะพี่น้องเอ้ยกำลังเดินทางเด้อพี่น้องเด้อมานี่ มาฮอดอัน บขสแล้วก็สิกลับบาดนี่ไปลูกคอยครับคอยไปคอยมา
โอ้ย
น้องมวยครับ เป็นจังได๋ลูกหล่ะความรู้สึกตอนนี้ดีใจว่ามาฮอดบ้านเฮา
โดยดีใจ
ดีใจอิ่มและกินข้าวเปียกนะ
โดย
อิ่ม ได้ยังมาฝากแม่แต่ละคนได้บ่
ได้ข้าวเปียก
โอ้เอาข้าวเปียกมาฝากแม่โอ
แล้วก็ แม่นซื้อ้นมซื้อนั่นก็ได้
ยวัน นางไม้ได้ลูกได้ยังมาฝากแม่ตู้
ไม่ว่าสิซื้อแนวกิน
ซื้อแนวกินอยู่หม่องได้ลูก
บูเห็นเขาขายอย่างซื้อ
อ่ามื้อนี้น้องๆเพิ่นก็ได้ของฝากของต้อนหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเมื่อส่งน้องๆเพิ่นไว้มื้อหน้ามีโอกาสสิมาถ่ายหรือว่ามาอัปเดตให้ทางคุณยายเพิ่นเบิ่งใหม่เนาะไปบักล่ะออกเดินทางลูกค่ำแล้ว เบิ่งตอนนี้เจ็ดโมงพี่น้อง
เจ็ดโมงสองนาที
เจ็ดโมงสองนาทีสิออกเดินทาง อ่าเมื่อฮอดบ้านนี่ เมื่อฮอดบ้านนี่มันสิจักโมงเนาะ ไปบ้านนี้เดินทางเด้อพี่น้องบัดนี้ นี่ล่ะ สุดนี้ได้จักมือเลยลูก
สองมือนี่ นุ่งตะว่านนี่บุ
มันบ่เน่าบ่เหรอบ่ลูก
เขาคือเก่า
ใส่เสื้อใหม่ได้อมาโซ่ด้วยสะคือว่านุ่งมาต้นแม่เอ้า เบิ่งเด้อได้เสื้อจักตัวน้องมวยอ่ะ
เหลือสองตัว
ซิมบ่ซิมบ่ตอนนี้
ตัวสองตัว
สีดำมักสีดำ
ของไม่หน่อยไว้ซิม
ไหนเอา โอ้เนี่ยสีดำได้จักตัวจ้าน่ะลูก
ใช่
ซิมซิมซิมของหน่อยซิมคนละก้อน
มีหยังอะนะ โอ้อ้ายเอาช็อกโกแลตให้ซีมลูก
ซิมคนละก้อน เอาไหม
บ่บ่บ่
เดี๋ยวก้อนแน่นี่
แซ่บบ่ลูก <laughs> พากันเน่าอยู่ไปสองมื้อสุดเก่าพี่น้องเอ้ยกะว่ากะเบาะนี่หากะซื้อสุดนี่
ไปบุญแนม
ฮะ
เหม็นคือเก่า
ให้น้องมวยพิสุทธิ์อันสัมผัสเบิ่งดู
อย่าอย่า
ไปแล้วเนาะ
คุณยายเพิ่นซื้อเครื่องให้น้องก็เบิดผู้ละเป็นพันพุ่นไปจักบ่ล่ะ
เกือบเกือบกลัว
กลัวได้
ฮะกว่าบ่โอ้
กลัว
แม่นพี่น้องเอ้ยถือว่าคุณยายเพิ่นก็ โอเคอยู่เนาะเพิ่นซื้อให้น้องๆนี่ก็ถือว่า มื้อนี้ถือว่ามีโอกาสแล้วลูกเอ้ยที่เพิ่นได้ให้ซุมเจ้าไป สัมผัสในโลกภายนอกว่าซั่นซะ ได้เสื้อผ้าใหม่ๆมาไว้ใส่ ซื้อให้แต่ละคนก็เบิดเป็นพันพู้นแหละ อืม ทางแม่บุญก็ดีใจที่ได้ซุมเจ้าได้ไป บ่ดีใจแน่นึงน้องเมย์บ่ได้ไปนำ
โดยถ้าน้องเมย์ไปนำแฮ่งสิม่วนกว่านี้
<laughs> เด้อเพราะว่าทางคุณยายเพิ่นก็อยากให้น้องเมย์ไปไว้โอกาสหน้าแต่เพิ่นก็มีของฝากมาให้น้องอยู่ อืม
โดย
มีของฝากอยู่ ไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาสินั่นก่อนเนาะเว้าหยอกน้องเพิ่นว่าเน่าเบิดแล้วใส่ชุดก็แต่เมื่อวานนี่ <laughs> บ่แม่นแต่เจ้าได้แม่คือกันลูก <laughs> อ่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ
ทำไม
นี่แหละลูกนี่ค่อยๆอ่ะ
เดี่ยวเหรอ
แม่นเลี้ยวซ้ายกันเลี้ยวซ้ายอะเนาะบ้านเฮา
ใช่ใช่ใช่
กูได้พี่น้องตัวเมืองสวรรค์เดี๋ยวสบุญสิ ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งน้ำกัน
โอ้ทางไหนน้อย
กูเด้ลูกก็ไปผู้ผู้ผู้เห็นปะ
อ้อมเลยอ้อมทางวงเวียนเด้
นี่นี่เห็นปะ แม่นวงเวียนอันกวงนี่แหละเออ ค่อยๆไปค่อยๆมานี่ไปตามรถจักรเพิ่นนี่
ไปก่อน
แล้วเขา
ป้าไฟงามมาเลยพี่น้องเอ้ย
แสบตาไม่เห็น
โอ้ ระวังเลยลูก
ปิดวะปิดเนาะ
ปิดไฟหน่อยลูก อ่ะ อ่าโอเค
แสบตา
งาน โอ้เดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ พูดแหละ แม่ตู้คือสิควายทางแล้วแม่บุญบ่พาลูกมาบ่มื้อนี้ ทางแม่มวยก็คือสิควายทางเลยเนาะ เดี๋ยวสิส่งน้องไม้แล้วก็สิไปส่งน้องมวย
โอ้นั่งรถแบบเป็นอันขับใหม่แหละ
อย่าลืมใส่เข็มขัดนะลูกเด้อ
บัด บัดว่าบัดมาขับรถเจ้าของหมดมันคือแปลก
เป็นจังไดลูก
มันแบบคือเป็นแบบหนึ่งอะนะ
เคยนั่งสบายบ่
คือนั่งสบายแบบขึ้นขับให้เลย
ใส่คอ
มาขับเองเลยคือว่าแปลก
เออโหพี่น้อง
มือ เข็มขัดด้วย
โอ้งามงามได้นี่เห็นบ่
หัดใส่คอเฮา
ๆโอ้งามเนาะ
งามเด้อนี่อ่ะ ถ่ายเส้นทางให้เบิ่งเส้นถนนงามสิเป็นเส้นอันนึงงาม ดอกไฟงามพี่น้องเลยอ่ะมื้อนี้เฮาก็มาฮอดวงเวียนไดโนเสาร์คือมางามแท้อันนี้พุ่นน่ะ โอ้ย งามงามงามพุ่นน่ะ
อืม
โอ้ตัว งาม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 คักงามแน่ โอ้ วงเวียนไดโนเสาร์พี่น้อง มวยเอ้ยถ่ายอยู่รถแล้วลูก ใส่เอาครบเอาครบอะไรลูกได้ยังมาต้อนไม่เท่ากระต้มขนมก็บ่ได้ซื้อพี่น้องเลย
เสือ เด้
อ่า โอ้ไปไปบ่เป็นหยังเดี๋ยวมื้อหน้าแม่สิมาเบิ่งใหม่มื้อนี้ก็ไปไกลอยู่พี่น้องเอ้ยได้แต่อันนี้แหละของฝากของต้อนเพิ่นก็ได้อืมไปอืมไปเป็นยังเมื่อยบ่ไหมเว้าดังๆเด้อสะเดเจ้าแม่ตู้นอนแล้วว่าจักไปนอนเบิดแล้วบ่เข้าไปในเรือนละจ๊ะเอ๋นอนเบิดแล้วบ่สบายดีตู้
สบายดี
เอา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 ใส่นางเมเด้
นอนพุ่นแหละ
ปลุกมาดู
มาแล้วแม่
มามามา
เอากด
เอ
ว่าจะ
อเมื่อยเลยตู้เอ้ย
เออ
ให้นางเมน่ะออกมาเด้อนอนแล้วว่ะใส่โหได้ของฝากหลายอยู่
เออ
อืม
โอ้
เป็นจังไดลูก
ฮะ
ไปถ่ายอยู่รถก็ได้ไปน้องหมวยอยู่คนเดียวยังสิมาส่งน้องหมวยอีกไอ้นี่
โอเคโอเค
เออ
อืมเอ้าเอ้ยมีบ่ออกมาต้อนแน่บ
แม่เอ้ย่ เอาของต้อนดูมันมีของต้อนเด้อย่าบ่นอย่าบ่นอย่าบ่น
อืม ใส่ก็มาว่าเฮ็ดเฮ็ดคือคนบ่ฮู้จักกันแท้อีมาเป็นจังได
เอามา
คือเฮ็ดหยังอันนั้นแท้เจ็บสวงบ่สบายดีนั่งลง
นั่งลงลูกนั่งลง
เป็นจังไดไข้ได้สวงอะ
เจ็บบาด
เอ้าเจ็บบาดบ่แม่นกินบ่คลำบ่ยาเด้นี่นี่ยิ้มเป้ยนี่กินหยังน่ะคือเจ็บ
เรากินหมี่
ฮะ
กินหมี่
กินหมี่โอ
แล้วก็กินหมากกล้วย
้ น่า
แล้วก็เราเรามาเบิ่งปากบาดเรามันแดง
แน่แล้วอย่าฟ้าวกินเนาะแม่ตู้
กินเบิดสองหน่วย
บอกเลยแม่ว่า
นี
แม่ว่าอย่าพากินอย่าพากินแม่ว่า
่เป็นจั่งใดล่ะ
เจ็บ
เจ็บเอ้ากินยาเด้อเบิดแล้วยาฮะ
ยังมื้อเดียว
ยังสองเม็ด
น่ะในนี้แล้วลูกเอ้ยเพิ่นจึงให้กินคลำปากคลำคอลูกเอ้ยที่เพิ่นห้ามน่ะบ่แม่นหยังดอกย้านเจ้าเจ็บซี้แหละ
แม่น เจ็บแต่ว่า
ไผเจ็บแทนบ่ได้
ถูกตัวเอง
เห็นบ่ล่ะเจ็บมื้อใดน่ะเจ็บมื้อนี้
แทนตัวเอง เจ็บมื้อนี้นะ
อืมเห็นอยู่บ่คลิปน่ะไว้เขาเบิ่งว่าแม่โอ้ยคิดฮอดนางเมเด้ว่ะอืมนี่อันนี้ของคุณยายฝากมาจักมีหยังอยู่นี่เสื้อผ้าลูกเอ้ยอืมแวะมาส่งก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นมาเคะให้เบิ่งเด้อนี่เดี๋ยวมีของมาเซอร์ไพรส์พร้อมแต่บ่บอกอืมให้เซาไวๆแผลมานี่แม่ค่ำแล้ว
แม่นแหละ
โอ้เบิ่งดูโอ้
แต่ของตอน
อืมเอาแล้วจังเบิ่งลูกหล่ะแล้วจุมเจ้าจังแบ่งกันเองเด้อน้องเลือกมาให้แม่ก็โอ้กินหยังโอ้ยคิดฮอดนางเมเด้ว่ะ <laughs> เฮ็ดจั่งไว้มีโอกาสหน้าเด้อ
เฮ็ดได้อันขึ้นก็คือว่าไหว้พระนี่
ฮะ <laughs> แม่ตู้แม่ตู้เห็นอยู่ว่าหลานสาวขึ้นบันไดเลื่อนนะ <laughs> โอ้โหแม่ตู้สิสอนเป็นจั่งใด
ยกซ้อนคักๆให้เพิ่นเบิ่งเบิ่ง ขึ้น นั่นขึ้นก็ได้ไงนะบนห้องพระกะ
โอ้แม่ตู้สอน โอ้แม่ตู้เพิ่นสอนล่ะ
โย่
แม่ตู้สอนอันขึ้นบันไดเลื่อนได้จ้ะ
ช้อนขึ้นได้กะมันก็ขึ้นกะ ขึ้นกะ ขึ้นไปเลยมันลงมาแล้วกะเอาเลยเด้อบัดนี้
โอ้
อยู่โอ้
โหแม่ตู้สอน
ยกักแม่คอยหัวล้าน
เออ <laughs> นึกว่าโอ้คันนางเมมานี่คือสิคักแล้วว่าไปคบกันเด้
เอามียัง
เอออ่ะเดี๋ยวมื้ออื่นแม่สิแวะมาใหม่เด้อเฮ้ยแล้วลูกเอ้ยแม่จังว่าว่ากินหยังน่ะต้องคลำเจ็บบ่แม่นเจ็บคนอื่น
ทูกับส่งเจ็บเจ็บ
หึ
คอยว่า
เจ้าก็ดึงลงลูกบ่ให้ดึงส่งขึ้นสูงนี่เจ้าดึงลงสิเจ้านุ่งต่ำๆเอาแต่เจ้าก็นุ่งเสื้อยาวๆปก อืมเจ้าก็ยังบ่ได้ออกไปใส่เบิ่งหาเบิ่งดูค่ะ ใส่ อ๋อ โอ้โอ้โอ้ย เออๆไว้เจ้านำก็เซาเจ้าพยายามอย่าอั่น
อย่าส่งขึ้นขึ้นสูง
กินเด้อ ส่งน่ะยาวขึ้นสูงอืม อันนี้ของฝากเดี๋ยวสิมาใหม่มันค่ำเลยตู้
แม่น
มาฮอดแล้วเราก็ดีใจเมื่อยอยู่บ่ เด็กน้อยบ่เมื่อยก็ดีใจแล้วเราน่ะ โทรศัพท์เพแม่ก็ได้ไปก็บ่ได้ถ่ายคลิปซ่องนั่นน่ะ
อ่า อ่า
ไปแปลงโทรศัพท์จนค่ำ
เหมาะ
<laughs> ก็เลยว่าโอ้ยว่าเซาไวๆเจ้าก็ได้
เป็นอะไรวะนี่ฮะ เห็นแล้ว อ่าน
ถามแหน่หลานสาวน่ะ
ลิ้นช่วยบ่ลูก
เข้าห้องน้ำมันสุสบู่กับเอายาซะหัวบ่สุสบู่
บัดแม่ได้เอาหยังชูจากขนมเขา
แม่ แม่น่ะสิกินสิกินขนม
สบู่ว่าขนม พอกันนั่นแหละจะไปกันได้
ว่ากันหัวอันผู้สิอาบน้ำเย็นก็ ไปถึงน้ำอุ่นผู้สิอาบน้ำอุ่นก็ไปถึงน้ำร้อน
ตั้งแต่ผู้ขักๆเนาะโอ้
โอ้ยว่าได้เออคักๆอันโอ้นางฮัดโหนะโมอยู่บ่
ย บ้านนอกเขาในไหเขาว่าวันนี้
อืมอ่ะ
พอเลยรู้ว่าใส่แดกอย่างพอว่ากัน เข้าขึ้นมาสบู่ยาสระหัวมาสระมาสู
ก็บ่เป็น
บัดผู้แม่ก็เฮ้ยมาขนมผัวดมเบิ่งผดสบู่ พอแล้วแล้วพอจะตลกอะไร
อ่าซะเดี๋ยวเฮาสิไปส่งน้องหมวยก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นสิแวะมาหาใหม่เด้อตู้เด้ออาพากันเบิ่งเด้อ
โดย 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 โดย
โดยแม่เดินทางปลอดภัย
อ่า
เอออ้าวเดินซานเด้อของเดินซานกำมือตึกตาไปของให้ค่าทางไหนก็ได้สะดวกสบายไปทางไหนก็ได้
เอออ่านางไม้ก็ เดี๋ยว โดยแม่ตู้ โดยโดยอ่ะเฮาก็บ่ฮู้ว่ามีหยังนี่มาฝากมันค่ำมันมืดตู้มาฮอดพี่ก็บ่ได้ซื้อหยังค่ำน้ำแปลงโทรศัพท์มื้อนี้ไปเอาค่ำแปลงก็เป็นโดนเนาะไม้เนาะ
แม่ แม่ เออ จักโมงออกจากกู
ออกจากพุ่นนั่น
สิบเจ็ดโมง
ห้า สิบเจ็ดโมงก็ห้าโมงเพราะว่ามันค่ำไวช่วงนี้
แม่ สิบเจ็ดโมงสิบห้านาที
มาฮอดอัน เพื่อสิคาบเนาะหันก็ขี่รถสามล้อได้ห่าจากด่านมาพี่จังไวนะคันถ้ารถเมล์เขานั่น
เออ คำ
แม่นบ่ฮอดง่าย
อืม
มาฮอดวัดน้องเพิ่นพากันหิวก็เลยกินข้าวเปียกเลยจังได้มา
อืม
ไปจังใดก็คลำปากคลำคอเด้อแม่ไปส่งน้องมวยต่อก่อนบัดนี้เด้อไม้เด้อหาพากันเบิ่งกันมีหยังก็แบ่งกันในนี่แม่ก็บ่ฮู้ว่ามีหยัง
แม่น
เดี๋ยวมื้ออื่นแม่สิมาต้อนใหม่มันสิมีแนวมาให้พร้อมมื้ออื่นนี่จักว่าสิมันมีหยัง
นมอม
บ่แล้วยันกระบังเสียงเมียง <laughs> ภาษาสบายดีเด้อตู้เด้ออาเบิดทุกคนเด้ออามาฮอดเฮือนฮอดซานปลอดภัยพี่น้อ้งเอ้ย
สบายดี เอ ย
มาส่งน้องไม้เดี๋ยวสิไปส่งน้องมวย
ขอบใจละลายแม่พาไปท่องไปเที่ยว
แม่บุญแม่บุญจะเกิดอะไรอัน
ฮะ โอ้พี่น้องเอ้ยมาส่งลูกซื้อเกิดกันแล้วกิน อู้คักแท้ดิเห็นว่าดิ
เอา
ฮะ
ไอ้ต้นเราเราเราเคยเกิดยังไป
ไอ้ต้นถือเกิบคุณเกิบไอ้ต้นกิ่งหนึ่งไปไปไปก่อนวันนี้ได้ตู้เด้อ
โคตร ตลกดีเนาะโอ้
ไปไปก่อนวันนี้พี่น้องเอ้ย
ย เอาโชคดีโชคดีถือเกือบตัวนั้นหมดเฮือนผู้ใดมันเป็นยังดอก
โดยโดย ถือเกิบคนละข้าง
เออเกือบตลกมึงกูดิ
เดี๋ยวมื้ออื่นจังว่ากันไหมอ่ะไปแล้วพี่น้องมาส่งน้องไม้อ่ะสิไปส่งน้องมวยไปมาฮอดเฮือนน้องมวยคือมืดแท้วันนี้แม่อยู่เฮือนอยู่บ่นี่ไปมีวะเอาเครื่องของลูกอืมลงมาฮะเบิ่งไปใส่มีอย่างในโลกของเจ้าบ่แล้วแต่เด้คุณแม่นี่เนาะ
แม่น
เอาเบิดแล้วบ่
อาพี่น้องมาฮอดเฮือนฮอดซานน้องมวยเนาะอ่าไปไว้อยู่นี่
ฮะ
อยู่รถนั่นแล้วลูก
เย้
โอ้คุณแม่เพิ่นโอ้เฮือนน้องเมย์บ่ได้เปิดไฟไว้อีกโอ้อ้าวสบายดี
อ้าวคือคำแท้ ตอนคือคำแท้ว่ะหากระจมกินนี่
ว่าหากระจม
แม่แม่บุญบ่ได้มาบ่ว่ะคือคำแท้ว่ะ
ไป ไปไปเข้าทางในโห
เด้อ
มาบ่บ่ทางโอ้ทางมันไกลเด้ซะ
เลย
เออมาส่งฮอดเฮือนฮอดซานแล
เออ้เด้อ
ว ลูกสาวว่าใส่ชุดเก่าแต่ว่านี่เน่าบ่แล้ววะป้าพี่
เออว่า เป็นหยังดอกเนาะ
อืมๆกินข้าวกินน้ำแล้วบ่เจ้านะ
กินละกินตำบักหุ่งหากันแล้วแรงเลย
มีตำหุ่งโอ
เอาซื้อกระเปียงมาฝากเจ้านะ
้ ไปซื้อข้าวเปียกมาฝากแม่
โอ้ โดยโดยการใส่ตู้เย็นไว้มื้ออื่น
โอ้พี่มาอยู่พี่ลูกล่ะอ่า
อ่าฮะแต่เก่ามีบุญวาสิมาตอนแรกอันนี้มันเปลี่ยนมันย่างกันได้มีบุญบ่ได้มาเลยบ่วะ
เพื่อออกมาแต่พุ่นกะหาโมงครึ่งออกแต่มุกเพื่อเซ็นหนังเสร็จหนังสือเนาะ
เออ แม่น
อ่าผู้ทางน้องเพิ่นกะว่าทางยายเพิ่นซื้อให้เบิดเป็นพันผู้แน่น้องมวยเนาะ
อ๋อโดย
ใส่อีหล่ะได้หยังแน่เออตัวนี้เครื่องที่อืม
อื
อืมมีเสื้อมีหยังอืมพอได้
ม โอ้
นั่นเด้
งาม
พอดีอยู่บ่คือเอวน้อยแท้โอ้มียืดโอ้
โดยข้างหลัง
โอ้ได้ขายาวพร้อมอืมเอาเอาเอานี่เด้ใครก็
อืม มันเปื้อนลูกก็เปื้อนนะ
ใครกลัวบ่ไปเด้นี่
ได้เปิดหูเปิดตาพร้อมอีก
อืม เห็นอยู่ว่าลูกขึ้นห้างค่ะ
เห็นอยู่
<laughs>
คนย้านแม่เอ้ย
เอาวะ โอ้ยว่ากระเซอเสียเพิ่นไปกรุงเทพฯมันสิไห้จักแรกขึ้นคันได้เดือนนี่วะ
เข้าลิฟต์ก็สิเป็นลม <laughs>
โดยบ่เป็นหยังเข้ารถหน่อย
เข้าลิฟต์ก็มันพากันนั่นเข้าบ่ไรอ้าวว่าสิเป็นลมลงว่าซั่น
เห็นแต่แม่บุญส้มน้องมวยแล้วก็อันน้องไม้ก็มันอิหยังก็ไม่ตู้
เด็กน้อยอันบ่เคยเข้าลิฟต์เลยเข้าก็มึนยศเข้าก็วินหัวบัดนี้อ่าเป็นจั่งใดอีหล่ะหลาบบ่
เป็นจั่งใดวะ
อืมม่วนนะ
ม่วนถ้าว่ามีโอกาสไปอีกสิไปนำบ่
โดย
ไป
ย้านว่าหลาบก็ยังดีได้น้องๆเพิ่นบ่เมารถบ่เมาหยังแล้วก็
โดย
พาไปเปิดหูเปิดตาเดี๋ยวยังมีอีกคลิปแบบกินข้าวอาหารเต็มโต๊ะเลย
โอกาสหน้าวะ
น้อง มีเด้คลิปกินข้าวบ่ทันได้เอาลงนี่เนาะ
โดยโดยจ้า
อ่ามาส่งแล้วแม่หมวยเอ้ยข้อยก็สิได้กลับแหละเดี๋ยวมื้อหน้ามื้ออื่นก่อนสิแวะมาหาทางน้องเพิ่นใหม่
โดยจ้า โดย
ให้เพิ่นพักผ่อนอาบน้ำอาบท่าซะอีหล่าเด้อ
โดย จั่งใดก็
โดย
เออ
ขอบคุณขอบคุณทั้งแม่บุญกับผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อโดยที่พาน้องเพิ่นไปเปิดหูเปิดตากะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อซื้อส่งให้น้องหมวยกระทานมาสำใดก็ให้ได้คืนหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าให้สุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยรุ่งเรืองมั่นคงยืนเด้อแม่บุญเด้
โดย
น้องมวยก็ขอบคุญขอบคุณทางแม่ปองเพิ่นหลายๆเด้อแม่ปองเด้อโดยซื้อส่งซื้อเสื้อเลี้ยงกับข้าวกับน้ำหลายๆอย่าง
อโด ย
ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะเนาะ
ทุกสิ่งทุกอย่างโดยขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลาย
ที่เมตตาน้องมวยเนาะ
ๆแม่น
อ่าไว้โอกาสหน้าหรือว่าเอิ้นคุณยายก็ได้ลูกล่ะ
ฮะ
อ่าเพิ่นสิให้เอิ้นยายอืม
อ๋อคุณยาย
คุณยายบ่น้องเมย์สิเอิ้นคุณยาย
โดย
อืมคุณยายปองสิก็ได้อืมอ่ะจั่งใดก็พักผ่อนเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นแม่สิแวะมาใหม่เด้อ
โดย
เลิกโรงเรียนแล้วมาเล่นเรือนพี่เด้อเดี๋ยวมื้ออื่นแม่สิมาเบิ่งว่าเป็นจั่งใดมานอนเรือนกับนอนโรงแรมมันต่างกันบ่
โดย
<laughs> ไปเดี๋ยวแม่สิกลับก่อนมันค่ำแล้วล่ะเด้ออ่ะสบายดีลูก
โดยเดินทางปลอดภัยแม่เด้
สบายด
สบายดีอ่ะมาส่งน้องหมวยฮอดเรือนฮอดซานให้เพิ่นพักผ่อนก่อนเฮาก็ได้เดี๋ยวสิกลับบ้านแม่ก็ได้เนาะอ่ะจั่งใดก็ฟังเบิ่งเด้อทางเรือนน้องเมย์เด้อ
อี โดย โดยลงมาซองของมือมาเห่านะ
อืมอืมอืมเบิ่งให้แน่พี่น้องเอ้ยอ่ะเฮาก็มาส่งทางน้องหมวยมาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเดินทางไกลก็ซาแหน่จักหน่อยค่ำมืดปืดตาเนาะบัดนี้ก็สบุญก็สิกลับแล้วบัดนี้กลับบ้านกลับซองตัวเองก่อนมาส่งน้องๆเพิ่นแล้วก็ได้อ่ะจั่งใดก็เมื่อต่อกันพู้นแหละอยู่เรือนสาวบุญพู้นแหละพี่น้องเอ้ยว่าสิฮอดจักโมง